วันนี้มาแชร์เทคนิคการใช้เสียงสำหรับการเป็นวิทยากรให้กับทุกท่านได้นำไปปรับใช้กันค่ะ มีอยู่ด้วยกัน สาม เทคนิคง่ายๆนะคะ เทคนิคแรกก็คือการใช้ต้นเสียงที่มาจากกระบังลมนั่นเองค่ะ เสียงที่มาจากกระบังลมนะคะ จะทำให้เรานั้นพูดจาชัดถ้อยชัดคำ เสียงดังฟังชัดนั่นเองค่ะ นี่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะคะ ที่ผ่านมาดิฉันได้ใช้การฝึกฝนเป็นการวอร์มเสียงในทุกๆเช้านะคะ และก่อนขึ้นเวทีก็จะมีการวอร์มเสียงเช่นกันค่ะ เพื่อให้เสียงนั้นมาจากกระบังลม ไม่ได้มาจากลำคอหรือการตะเบงหรือการตะโกนนะคะ เสียงของเราจะน่าฟังทรงพลังด้วยนะคะส่วนเทคนิคที่สองก็คือเรื่องของการเปิดปาก การเปิดปากกว้างๆนะคะ ถือได้ว่าเป็นการใช้เสียงอย่างเต็มที่ หากเราเปิดปากกว้างก็จะทำให้การพูดนั้นชัดถ้อยชัดคำ น่าสนใจชวนติดตามนั่นเองค่ะ เทคนิคต่อไปเทคนิคที่สามคือการควบคุมลมหายใจค่ะสำหรับเวทีแรกๆสำหรับบางท่านไม่ว่าจะเป็นการพูดการสื่อสาร การนำเสนองาน หรือการเป็นวิทยากร หากมีอาการประหม่าหรือการตื่นเต้น มักจะลืมหายใจค่ะ เรียกได้ว่าพูดติดกันเป็นพืช หายใจไม่ทัน บางท่านก็จะเกิดอาการเหนื่อย พอเหนื่อยแล้วนะคะ เสียงก็จะไม่มีพลังทำให้ผู้ฟังนั้นฟังเราไม่รู้เรื่องได้เช่นกันค่ะ เทคนิคเหล่านี้นะคะ ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวอร์มเสียง การใช้ต้นเสียงจากกระบังลม ไม่ใช่การเค้นหรือออกมาจากลำคอ ตลอดจนการเปิดปากให้กว้างๆ และการควบคุมลมหายใจ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เวลาเราพูดและเราสื่อสารนั้น การพูดของเราจะมีระดับเสียงสูงต่ำไม่ราบเรียบ ไม่เป็นโมโนโทนนะคะ เสียงที่ราบเรียบหรือโมโนโทนนะคะ จะทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความเบื่อหน่าย และไม่อยากจะติดตามรับฟังเราจนจบนะคะ และนี่ก็คือ สาม เทคนิคนะคะ ที่นำมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านค่ะ สำหรับการใช้เสียงเพื่อการเป็นวิทยากรค่ะ